สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chillax Podcast นะฮะในรายการนี้พวกเราจะเอาประสบการณ์ของพวกเรามาพูด เพื่อที่จะให้สาระข้อคิด แล้วก็ความสนุกสนานไปในตัวนะฮะอ่า EP นี้เป็น EP แรกของพวกเรา พวกเราก็จะพูดเกี่ยวกับว่า เอ้ย ตอนที่เรามานิวซีแลนด์ตอนแรกเนี่ย พวกเราปรับตัวกันยังไงนะฮะแล้วก็หวังว่าจบจากคลิปนี้ พวกพี่ๆ เพื่อนๆน้องๆนะฮะ จะได้ข้อคิดกลับไป แล้วก็จะได้รู้ว่า เอ้ย ตอนมาต่างประเทศแรก ๆ เนี่ย พวกเราต้องวิธีจัดการเนี่ยจัดการยังไงกับวิธีต้องการมาอยู่คนเดียว อาหารภาษาแล้วก็วัฒนธรรมนะฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะ มีน้องแก้ม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่อ้ำนะครับผม
ครับผม
ฮะ <laughs> ก็เข้าเรื่องกันเลยหนึ่งเลยคือ จะถามแก้มว่าตอนมาแรกนี่แก้มมีอาการ homesick ไหมฮะ
มีนะตอนแรกสองอาทิตย์แรกอะก็ก็ค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
homesick อะเออตอนในแค่แต่มันเป็นแค่สองอาทิตย์อะ
อือฮึ
เออพอเราเข้าใจว่าแบบมันแบบต้องอยู่ให้ได้ต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ผ่านไปได้อืม
อืมแล้วเหงาไหมตอนแรกอะ
มันไม่ได้เหงาอะเพราะว่ามันก็มีเพื่อนไงคือแต่เวลาเราเป็น
อือฮึ
homesick อะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรามีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนแต่ว่ามันมันคือเหมือนกับว่าจิตใจเรามันไปผูกกับแบบสิ่งในอดีตหรือว่าแบบสิ่งที่เราแบบคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยอืมดังนั้นการมีเพื่อนเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันไม่ได้เกี่ยว
อืม อ๋อ แล้วมีวิธีแก้ไงฮะ
ก็ตอนตอนนั้นจริงๆคือ search ใน Google ถามเขาว่าแบบว่าแบบเป็น homesick ต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยคือสิ่งที่มันแบบ
อืม
pop up ขึ้นมาก็คือเขาบอกว่าให้เราโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเช่นสมมติถ้าเราไปเรียนอ่ะก็ให้โฟกัสกับการเรียนถ้าเราไปแบบไป hang out กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ให้โฟกัสกับสิ่งที่เราทำกับเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนพยายามเอาแบบแบบโฟกัสของเราทั้งหมดอะไปไปไปแบบจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า
อืม อืม
อืม
อืม
ใช่จริงนะคือมาถ้าเรามีแบบเป้าหมายที่แบบชัดเจนเนาะเราก็จะไม่ค่อยวอกแวกอ่ะคือถ้าเรารู้ว่าเรามาเรียนเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเหงาอะไรเพราะรู้ว่าต้องมาเรียน
อืม
ใช่แล้วพี่อ้ำมาฮะพี่อ้ำมาได้มี homesick ไหมฮะ
ก็ว่าเป็นทุกคนนะจริงแล้วเพราะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบยาก
อืมยาก
เพราะว่าหนึ่งคือเลยแบบตอนมาอย่างเงี้ยก็แบบอยู่ที่ไทยนะไม่ใช่ชีวิตแบบสนุกสนานอะไรเงี้ย
ใช่ กลางคืนกลางคืนอ่ะ
ก็นิดนึงมีบ้าง
มีบ้าง
ก็มีกลางวันบ้างกลางคืนบ้าง
ครับครับ
นั่นแหละแล้วก็แบบใช้ชีวิตแบบเออมันแบบที่อยู่เมืองไทยมันก็แบบมีชีวิตแบบจากกินอะไรก็ไม่ได้กินกลางคืนถูกไหม
เย่
ข้าวต้มโต้รุ่ง
แล้วโต้รุ่งหรือแบบอยากแบบไปทำอะไรมันมีแบบสิ่งมาที่ให้ทำแบบเยอะกว่าอะไรเงี้ยแล้วมีเพื่อนฝูงไงอยู่ตั้งแต่แบบอ่าตั้งแต่มต้นมปลายนะแล้วก็แบบมาถึง
อืม อืม
มหาลัยก็เพื่อนฝูงก็เยอะอะไรเงี้ยพอมาอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีเพื่อนมันก็รู้สึกเหงาไงพอเหงาเสร็จมันก็ไม่มีอะไรทำอีกเพราะว่าเหมือนแบบมันไม่มีอะไรเปิดอะไรเงี้ยพอทุ่มหนึ่งมันก็ปิดใช่ไหมมันก็แบบเฮ้ยทำอะไรดีวะสุดท้ายแล้วก็ต้องหาอะไรทำแต่พอหาอะไรทำเสร็จปุ๊บก็ต้องไปจิมไปหาหาคลับจอยไปออกกำลังกาย
ใช่ เหงานะ อืม อืม
อะไรเงี้ยก็มีไปเทนนิสกับแบบที่คลับกับแม่กับพ่ออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออรู้จักคนเขาก็แบบเออเอ็นดูเราก็แบบมีเพื่อนจากตรงนั้น
ใช่ใช่ ใช่แล้วพี่อ้ำตอนแรกมาแรกนี้พี่อ้ำมาอยู่กับครอบครัวไหมฮะ
ใช่ฮะมาอยู่กับครอบครัวเพราะว่าก็มีอาร์มใช่ไหมมีน้องเอิร์ธแล้วก็มีแม่ใช่ไหม
แล้วก็มีพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
ใช่
แม่แต่งงาน
ก็ทำให้แก้เหงาเนาะตอนนั้นเนาะ
อืมใช่ใช่ก็แบบ
ใช่แต่ก็อืม
ก็แบบก็ยังดีอ่ะก็แม่ก็แบบคอยช่วยเหลือพาไปนู่นไปนี่ให้แบบรู้สึกว่าเออ homesick แต่มันก็แบบยังดีอ่ะมีครอบครัวอยู่นะมันก็รู้สึกว่าเออ homesick ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะมันแบบมีคนรู้จักพาเราไปเดินพาไปเที่ยวพาไปนู่นไปนี่แต่ว่าถ้ามาอยู่คนเดียวเงี้ยมันก็อาจจะแบบ
อือฮึ ใช่
อยู่ใน hard time ที่แบบเออไม่ได้ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครพาไปไม่ให้รู้ถิ่น
ใช่ซึ่ง แตกต่างจากแก้มเนาะเพราะแก้มมาอยู่คนเดียวเนาะอยู่กับ host ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่อยู่ host family
ใช่ก็ไม่มีครอบครัวมันก็เหงาเป็นปกติเนาะ
อืม
อืมใช่ก็นะฮะตอนมาแรกนี่แก้มมีปัญหาเรื่องภาษาไหมฮะ
ปัญหา มันไม่เชิงปัญหาคือ คือ เพราะว่าเกมเรียนสองภาษามาที่เมืองไทยคือมัน
ภาษาจีนภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่ภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
เอาถูกกันดีกว่า
ไม่ใช่
เออเออต่อครับต่อครับโทษทีครับ
นั่นแหละคือก็เรียนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมาแล้ว
ครับ
แต่ครูส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคนอังกฤษ แล้วก็เป็นคนแบบฟิลิปปินส์สอนเลขสอนคอมอะไรเงี้ย คือเราก็จะไม่เคยได้ยินสำเนียงภาษาอังกฤษแบบ
อืม
นิวซีแลนด์มาก่อนอะไรเงี้ย พอมาตอนแรกก็คือแบบฟังไม่ค่อยออก เพราะว่าแบบสำเนียงเขาค่อนข้างที่จะแตกต่างอะไรเงี้ย
ครับ
แต่คือเราก็คุยกับเขาได้แต่เวลาแบบเขาตอบกลับมาอะไรเงี้ย คือมันก็ต้องแบบ
ใช้เวลานะ
มันก็ต้องเออ มันก็ต้อง
งงๆอ่ะ
มันก็ต้องเอ๊ะ อะไรอะ
เอ๊ะเอ๊ะ
คือพูดอะไรอะไรเงี้ย
เออ
มันก็ใช้เวลาประมาณแบบสองสามอาทิตย์ในการที่เราจะแบบพยายามแบบฟังเขาให้มันเข้าใจอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วมีแบบตัวอย่างไหมตอนที่มาแรกๆคำพูดกีวีที่แบบเฮ้ยเราฟังไม่ออกว่ะอะไรเงี้ย
ฟังไม่ออกหมดเลย
หมดเลย
ก็สำเนียงเขามันเป็นทั้งสำเนียงอะ
เอ้ย
ใช่สำเนียงแบบ
ใช
สำสำเนียงยัง่ไงอะครับผม
จริงๆ ตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยก็ยังพูดสำเนียงกีวีไม่ได้นะ
ยากนะก็ได้ไหม
เพราะว่าครูสอนที่มหาลัยอะอินเดียหมดเลย
อินเดียหมดเลย
บางทีก็งงว่าแบบแม่ส่งมาเรียนอินเดียเหรอ
เอ้ยใจเย็นเออ you you want some naan bread อุ้ยดราม่ามาแล้ว
ไม่ได้
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าสังเกตอะในมหาลัยอะถ้าเกิดว่าเป็นวิชาแบบพวกอ่าคณิตศาสตร์
เนี่ยไม่เอาไม่เอา
หรือว่า
วิท วิท
วิทย์ไม่รู้ไม่เคยเรียนวิทย์แต่ถ้าเป็นแบบพวกเอ่อ
เอาไม่เคยเล่น
economics อะไรอย่างเงี้ยเป็นครูอินเดียหมดเลย
เยอะ เออจริง
ใช่
ครู science อะตอนที่อยู่ year 10อะเป็นคนอินเดีย Fijian อะไร
อืม
Fijian อินเดียแล้วแบบ Fijian Indian ใช่แล้วคือแบบพูดนี่แบบโห Hello everybody today I'll be teaching อะไรเงี้ยแบบฟัง
บูลลี่นะเนี่ยบูลลี่
เอ้ยอย่ามีดราม่านะฮะ
อย่าทำตามนะนอนนอน
นอนๆครับเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะเอ้ย โอเคแล้วพี่อ้ำอะฮะมาแรกเป็นไงภาษาพี่อ้ำได้ไหม
โอ้โหต้องบอกเลยว่าคิดว่าตัวเองแน่มากตอนมานี่ไปเรียนติวภาษาอังกฤษ
ติวอะครับอาจารย์อะไรครับ
ติวติวไม่บอกครับบอกไม่ได้เป็นเป็นโรงเรียนสองภาษาแห่งหนึ่ง
ที่ไหนครับ
ในประเทศไทยฮะอยู่ใน
ไม่บอกใช่ไหม
ในกรุงเทพไม่บอก
บอกไม่ได้เดี๋ยวชื่อเสียงเขาปลดพี่
ไม่ได้ เดี๋ยวชื่อเดี๋ยวชื่อเขาเสียแบบเขาคิดว่าเออเขาแบบมีครูแบบครูผมทองฝรั่งอะนะก็มาสอนแล้วก็แบบเราฝึกภาษาพูดโต้ตอบทักทายเรียน
อืม อือฮึ
grammar เรียนฟังพูดเยอะเราคิดว่าเออเรามาเราเรียนมันเกือบปีแล้วก็มันมีแบบเห็นความรู้ว่ากูเจ๋งแน่นอน
อือฮึนึกว่าแน่ไง
นึกว่าแน่ how are you ปุ๊บมาถึงปุ๊บเลยเจอฝรั่ง
มาแรก
Hey how are you <laughs> Good mate อืมอันดับแรกแล้วสักพักเดินไปคนหนึ่งก็บอกอ่าเขาบอกว่าอะไรนะ How are you doing นั่นไง
กูทำอะไรอยู่วะ
ทำอะไรอยู่วะ เรียบร้อย
คุณทำยังไงกัน
คุณ
I'm going to สักพัก I'm doing what ทางนั้นแหละหันไปเขาแบบทำหน้าแบบเอื้อมเอื้อมใส่แบบ
ฮะ
อืม
งงเลยนะ
อะไรของมึงอ่าอะไรของมึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็แบบนะมันก็มีหลายภาษา how are you ก็มีแหละ how are you going how are you doing
ใช่ ใช่ จริงๆที่อ้ำสังเกตนะที่นี่คือแบบอ่าที่เนี่ยคน
good day อะไรเงี้ย
Asian อยู่เยอะคนอินเดียก็อยู่เยอะทุกชาติเลยอยู่เยอะเลยแบบมันมีหลาย
ทุกชาติอะค่ะ อืม
culture นะในประเทศนิวซีแลนด์อะ
เขาเรียกว่า multi culture
ใช่
อืม
yes that's the one bro
จริง
แล้วคือแบบ
จริง
<laughs> แล้วคือแบบสำเนียงอะสำเนียง Asian Kiwi ก็ไม่เหมือนกับที่แบบกีวีล้วนๆนะ
ๆอืม
สังเกตไหมเพื่อนนาที่เป็นแบบ Asian ที่เกิดที่นี่อะ
ๆอืม
สำเนียงก็ไม่เหมือนที่แบบกีวีล้วนๆ
ไม่เหมือน
เขาเรียก white wash ใช่ไหม
แท้ๆ ใช่
อืม
white wash ใช่
ขาวสะอาด
เยี่ยมนะใช่อ่ะต่อไปเรื่องอาหารดีกว่า
อืม
อืม
อ่า
อาหารเป็นไงครับแกนตอนมาแรก
ให้เยอะมากให้เยอะมาก
เดี๋ยวให้เยอะนี่กินเยอะก็เลยเป็นตัวขนาดนี้
เออใช่เอาจริงๆเรื่องจริงแก้ว่าทุกคนแก้ว่าทุกคนอ่ะอันจริงมันจะเป็น
จริง อันนี้คือ
step นี้กราฟเป็นอย่างนี้แน่นอนมาปุ๊บตัวเล็กๆสักพักหนึ่งอ้วนถ้าบางคนแบบเขาแบบอ้วนแล้วเขารู้แล้วว่ากินต่อไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
แบบเป็นต่อไปอย่างนี้บางทีก็สับสน
ไอ ที่ก็เหงา
บางที
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนเอาเหรอเหงาเหรอเอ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 อนั่นแหละคือมันคือแบบว่าสมมติว่าถ้าเกิดคนเขารู้แล้วไงว่ามัน
ก็เหงา
อ่าฮะ
เยอะอย่างเงี้ยแล้วเขา control ได้อะไรเงี้ยกราฟมันก็จะแบบพุ่งขึ้นไปก่อนน้ำหนักพุ่งขึ้นไปก่อนสักพักหนึ่งเขาจะค่อยๆลงอะไรเงี้ยแต่คนที่แบบว่าขึ้นแล้วแบบว่าแบบว่าก็คุ้นชินกับสิ่งนี้ไปเลยอ่ะมันก็จะขึ้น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 เรื่อยๆหรือแบบขึ้นจนถึงจุด
อ่าฮะ เออ อือฮึ
maximum อาจจะอยู่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือมันมันไม่ใช่แก้มใช่ไหมไม่ใช่แก้มใช่ไหมที่บอกขึ้นแล้วมาแบบขึ้นยาวๆนี่ไม่ใช่แก้มมันขึ้นของแก้มขึ้นแล้วลง
เออเออนั่นแหละ เออ เออแล้วแต่วิจารณญาณเลยค่ะอืม
อ่าคือพอชั่นนี่คือแตกต่างแล้ว
เพราะฉันเยอะมากอ่ะอย่างอย่างเมืองไทยอ่ะสี่สิบบาทได้นิดนึงอาแก้มจะบอกเลยว่าที่เนี่ยจานหนึ่งได้สามจานของเมืองไทยอ่ะ
อืม
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
คือเยอะเออมาตอนแรกอ่ะ
ว้าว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 
มาตอนแรกกินได้แค่ครึ่งจานแล้วก็รู้สึกว่าอิ่ม
ว้าว
อืม
ใช่แบบว่ากินไม่หมดแล้วพอฝึกฝึกไปเรื่อยๆอ่ะเหมือน
ครับ
อืม
กังฟูแพนด้า
ครับผม
ที่อาจารย์มันบอกว่านี่มันไม่ใช่ความสามารถสูงสุดของเธอนะเธอกินได้อีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็กินกินกิน
กินอย่างเลย
บิยอนเป็นแบบซูเปอร์ไซย่า
เอออะไรประมาณนั้นแล้วก็คือราคาก็คือแบบสุดยอด
เปิดเปิดเอาติ
ราคาเป็นไงครับ
ตอนมาตอนมาแรกๆอ่ะถูกสุดนะที่หาได้ถ้าเป็นข้าวเป็นจานอ่ะประมาณสิบเอ็ดดอลห้าสิบตอนนั้นถ้า rate เงินอ่ะมาครั้งแรกยี่สิบแปดบาทเท่ากับหนึ่งดอล
ยี่แปดบาทนี่โหสูงนะ
ใช่ ครั้งแรกเลยที่มายี่สิบแปดบาทเท่ากับหนึ่งดอลก็ยี่สิบแปดคูณสิบเอ็ดจุดห้าคูณกันดูนะคะประมาณสามร้อยก็คืออันนั้นก็คือถูกอันนั้นคือถูกที่สุดแล้วนะ
โห ถูก ใช่
แบบสิบเอ็ดดอลอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือแบบสิบห้าสิบหกดอลคือแบบปกติ
อือฮึ คือสามร้อยบาทตอนนั้นคือแก้มาคือสามร้อยบาทนี่คือได้เยอะเลยใช่ไหม
ก็คือเยอะอืมมันก็เป็นราคาของเขา
ราคาของเขาราคาปกติของเขาเนาะพื้นฐานของเขาแล้วพี่อ้ำอะฮะพี่อ้ำมาที่นี่พี่อ้ำอาหารเป็นไงฮะตอน
อืม
ก็ช่วงแรกก็อย่างที่บอกว่าอยู่กับแม่นะอยู่กับครอบครัวมันก็แบบ
ที่ ได้กินผัดกะเพราได้กินส้มตำได้กินทุกอย่างที่กินเลย
ใช่ครับเออรู้งั้นเอาพูดแทนเลย
ถามทำไมครับเนี่ย
เออถามทำไมวะจริงๆก็ได้กินทุกอย่างนะก็แบบกินอาหารไทยนะส่วนใหญ่ก็มีอาหารฝรั่งบ้างแบบพวกเป็น fish and chip
เป็นพายเนาะมีทำพายให้กิน
มี อ่ามีพาย
พี่ฉันชอบ
fish and chip fish and chip
คนละประเทศกันปะเนี่ยเราอะนี่เราอยู่ที่ เดียวกันปะ เนี่ย
fish and chip fish and chip อะไรว่าว่าว่ากันไป
ผู้ฉินชุบไม่มี
เออจุกกันจุกไม่ก็ลงงเลยลืมก็เสร็จแล้วใช่ไหม
ลืมแล้ว
อืม
ก็เสร็จแล้วก็แบบกินอาหารไทยก็แบบมีเสร็จแล้วแม่ก็ทำแบบพวกสเต็กบ้างมัน
มันสำปะหลังมันบดอะไรเงี้ยเออ
เออ
แล้วพูดถึงมัน
มัน
เฮ้ยอาหารที่นี่อาหารพื้นอาอาหารอาหารพื้นบ้านของที่นี่เลยนะฮะมันเรียกว่าฮังงี้นะฮะซึ่งเป็นอาหารของคนพื้นบ้านก็คือเขาเอาไปแบบอบใต้ดิน
ไม่แล้วคือมันคืออะไรมันอะ
มันก็คือมันสำปะหลังแล้วก็มีคุมมะระ
อ๋อ
เออมัน sweet potato ที่นี่เขาเรียกว่าคูมาระ
คุมมะระคืออะไรภาษาไทย
ไม่แต่
คูมาระคือ sweet potato
แต่พูดถึงที่นี่มันมีมันเห็นมีหลายสีมีม่วงมีมันขาว
เออ อืม
มีส้มอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือแก้มเคยกินไหมฮะฮังงี้
อืม
ฮังงี้ไม่เคยกินแพงฮังงี้ถ้าจะกินแพงนะ
ฮะ เท่าไหร่ครับผม
ไม่รู้
เอ้า
ไม่รู้เคย search นานแล้วคือมันไม่ได้มีกินตามที่ทั่วไป
อืม
ใช่
คือ
มันหายากนะผมว่าที่เนี่ย
หายากไม่คือมันจะมีแค่เฉพาะแบบพวกเวลาเราไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย
อืม
อือฮึ
แบบไปเมาแบบเมารีวิลเลจอะไรเงี้
อืม
อ๋อใช่
ยเขาก็
อย่าง
ใช่
จะมีให้เราลองกินอะไรเงี้ยซึ่งมันแพง่
ที โฮทารัวนี่น่าจะมี
รสชาติด้วยรัวมีใช่
แบบเป็นแบบ culture เขาให้เราโชว์เขาจะโชว์ culture เขานะ
ฮะ
อืม
แล้วแบบเราไปเขาก็จะแบบโชว์ว่าเขาวิธีการ cook เขาเป็นยังไงใช่ไหมเขาก็จะแบบจุดไฟ
ขุดดินก่อนขุดดินทั้งวันเลย
เออขุดก่อน
ให้ลึกเลยนะ
ลึกประมาณครึ่งตัวนี่
จริงเหรอ
ไม่
เคยไปเคยไป
ไม่เคยเคยเคยไปเคยไปนี่พูดจริง
มั่วเหรอเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
พอขุดเท่านี้แล้วเขาก็ฝังไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่
ฝั่ง อ๋อเอาหมายถึงว่าฝั่งครึ่งคืออะไรพี่
ก็ถมดินกลับเข้าไป
เพื่อ
ขุดเล่นว่าง
อะไรวะเนี่ยสาระสาระไปแล้ว
พูดเล่นมาก
ไม่มีสาระใช่ไหมพอพอถมมาเสร็จปุ๊บเหลือครึ่งหนึ่งแล้วถมไปอีกประมาณแค่นี้สุดสองแค่นี้ไม่มีสาระ
มา อะไร
โอ้
ไร้สาระเอาเอาเป็นว่าเขาเขาขุดใช่ไหมแล้วเขาก็จุดไฟข้างล่างแบบแบบไฟที่มันแบบมีความอุ่นๆแถวนั้นน่ะ
เอาง่ายๆอือฮึ
อืม
เขาเขาเผาก่อนเขาเอาไฟข้างล่างใช่ไหมก็ก็เอามันใส่ตรงกลาง
ใช่
อืม
แล้วเขาก็เอาดินน่ะ
ทบ
กับทบไปข้างบนทีแล้วก็จุดไฟข้างบนมันแบบ
ข้างบนอีกเหมือนย้ำอ่ะ
อ๋อ
smoke เหมือน
warm up
smoke ครับเหมือน
เออ
เออ smoke ใช่
smoke การ smoke คือเหมือนการอมอมควันอะนะ
อืม
แล้ว
รมควันไม่ใช่อมควัน
อาจจะอมควัน
ผมสายควันแต่ไม่ใช่ ไม่อะคือเอาง่าย
อมควันก็ได้เลย
แล้วอามว่ารสชาติที่เนี่ยฮังงี้อ่ะมันแบบมันจะเหม็นควันควันนะแบบ
อืม
ไม่เคยกินปะเนี่ย
smoky
เคยกินดิ
อ๋อพี่เคย
เคยกิน
มัน
กินอ่ะ
เคยเคย
จะมีความแบบ smoky อยู่อ่ะ
อ๋อ
กัดแล้วแบบโอ้โหมะเร็งแน่นอน
จริงเหรอ
ควันเต็มแบบโอ้โหควันแบบ
แต่
อืม
เหม็นควัน
มันก็คงแบบน่าจะอร่อยช่วง
ช่วงไหน
ที่เนี่ยแบบแต่คือตอนที่มันหนาวเงี้ยมันก็คงอร่อยเพราะว่าเราคิดสภาพตอนที่เราไปไปไปอยู่บนเขาบน
อ๋อมัน
เออ
ประเทศไทยเงี้ยแบบอากาศหนาวๆแล้วก็แบบหุ้ยมันหวานมันแล้วก็ไปปิ้งกันมากินมันมัน
อืม แซ่บเวอร์
yummy ass
จะมีแอสเข้าเรื่อง culture เลยดีกว่า
อืม
วัฒนธรรมฮะ culture วัฒนธรรม
อืม
มาแรกๆนี่แก้มมีอะไรที่แบบเจอแล้วเอ้ยนี่มันเท่ว่ะ culture ของเขาอะ
อะฮักก้า
เออฮักก้า
ฮักก้าเพราะว่าครั้งแรกที่ไปโรงเรียนเลยอะคือเขาจะมีมาโชว์คือเหมือนเวลาเราไปอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนต้อนรับเด็กอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะมีฮักก้ามาโชว์คือเขาก็จะมีเด็กเด็กนักเรียนในโรงเรียนอะ
อืม
อืม
ใส่ชุดแบบประจำแบบอ่าเขาเรียกว่าเผ่าเขาอะ
อืม
ใช่
เออ
เรื่องคือฮักก้าใช่ไหมฮักก้าคืออะไรนะฮะฮักก้าคือการอ่ามันคือกับอ่าเรียกว่าอะไรการ greeting อะฮะคือการแบบยินดีต้อนรับ
อืม
คือเขาเต้นครับฮักก้าคือการท่าเต้นนะฮะทำเพื่อยินดีต้อนรับอ่าสำหรับไว้อะไรนะฮะแล้วก็เรียกว่าอะไร battle อะคือแบบท้าทายอะคือแบบต่อสู้อะฮะฮักก้าไว้ทำกันนะฮะ
เหมือนเวลาเขาไปแข่งรักบี้อะในโอลิมปิกหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ ต้องเต้นกัน
ถ้ามีทีมนิวซีแลนด์ไปอะเขาก็จะเต้น
เอา black เอา black
ต้องเต้นเหมือนกับเรา แบบไปเราจะไปท้าเขาสู้อย่างเงี้ยมาดิกล้าดิเตะปับปับปับอย่างนี้เลย
All Black เออ
อืม
นะครับผมแล้วก็ใช่แล้วก็แบบเรียกขวัญกำลังใจด้วยนะฮะ
เป็นการเรียกขวัญกำลังใจ
อืม
ใช่ฮึกเหิมอ่ะเหมือนเพลงบัวลอยเอ้ยไม่ใช่บัว
ฮึกเหิมฮึกเหิม
ไม่บัวลอยเขาตีกันเลยอย่างนั้นอะ
บัวลอยบัวลอยเอาบัวลอยตีกันเลยเหรอ
เอาบอลมันฮึกเหิมไงฮึกเหิมเหมือนกัน
คอนเสิร์ตอะ
ฮึกเหิม
ฮึกเหิมเหมือนกัน
บัวลอยมาตีเลยค่ะ
ตีเลยฮึกเหิมเหมือนกัน
ใช่แต่อย่างหนึ่งเคยที่อามาแรกนะ
อืม
ที่นี่อ่ะเหมือนกับในเวลาคนพื้นบ้านเขาอะเวลาเขาจะแบบ say hello อะคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ say hello อ่า
greeting เหรอ
greeting ใช่คืออะไร greeting ภาษาไทยไปแล้วว่าอะไรครับ
ทักทาย
ทักทายใช่การทักทายเขาจะแบบเอาจมูกชนกันนะฮะก็คือเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะฮะนี่ฮะยืนยืนเดี๋ยวติดเฟรมครับพี่ลงพี่หน่อยครับ
อืม อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเนี่ย
นี่นะ อันนี้คือการฮองงี้ฮะ
อันนี้รุ่นสิบแปดบวก
พี่อ้ำจูบอย่างเงี้ยน้ำลายติดปากเลยว่ะนะฮะ
ไม่จูบ
จมูก
จมูก
นี่คือการ
แบน
บัน
ฮองงี้แก้มลองไหมฮะ
จมูกแบน ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เอ้ยผู้หญิงก็คือผู้หญิงกับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ inappropriate
ผู้หญิงกับผู้ชายก็ทำได้นะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายผู้ชายอย่างเดียวผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้
เหรอ
ใช่มันธรรมดาเพราะว่ามันคือการทักทายอืม
เป็นการทักทายใช่ ก็ต้องแปรงฟันก่อนนะฮะไม่นั้นเหม็นนะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเราเขาแปรงฟันไม่แปรงฟัน
โอ้ย
โอ้นะ
ถามอ่ะ
ไม่แล้วพี่อ้ำมาแรกเนี่ยพี่อ้ำเคยเห็นฮาก้าไหมตอนมาแรก
ไม่เคยนะแต่แค่ไม่เห็นเขาสักกันเยอะแบบสักลายแบบพื้นเมือง
อืมสวยแล้ว
เออจริง
แค่ว่าแช่มชอบเขาแบบมีความแบบดุดันมีความแบบ
เฮ้ยสัก
แล้วทำไมพี่อ้ำสักลายแพ้อะคะ
น่ากลัว
ทำไมไม่เอาฮักไม่เอาเมารีหน่อยล่ะ
ใช่ เออเหมือนกับลายสักเมารีนี่แบบมันแบบเป็น
เอออย่าง
ใช่
เอกลักษณ์มากเลยนะ
เท่
ใช่เพราะว่ามันแบบเหมือนแบบคล้ายๆลายแผนไทยของไทยนะแต่มันมีเอกลักษณ์ความแบบดุความแบบบ่งบอกว่ามันมีแบบความเป็นมาของเผ่าอะไรแบบว่าเออเผ่านี้
อืม สักลายนี้นะ
คนที่อยู่แถวโซนนี้จะเป็นลายอย่างนี้เพราะว่ามีความเป็นมาของแบบคนนี้มาจากเรือมาลงที่เกาะตรงนี้หรือว่าคนนี้มาจากแผ่นดิน
ใช่
อืม
ใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะมีแบบเนื้อเรื่องของเขาแล้วมันสักแล้วมันแบบมีความภูมิใจของตัวเองแต่มันเห็นแล้วมันก็เท่แต่ว่ามันก็น่ากลัวเพราะว่าด้วยความที่แบบนะลายเหมือนลายไทยอะ
ดูน่าเกรงขาม
ถูกต้อง
อืมบางที่เขาสักหน้าด้วยนะ
เออสักลงปากอย่างเงี้ย
สักหน้าลงปาก
ทำไมถึงเขาสักหน้าสักปากอะ
ปาก
อันนี้ไม่รู้
เท่าที่อามรู้มานะคือการสักปากเนี่ยเหมือนกับมันทำให้แบบเหมือนเรียกว่าอะไรอะต้องเป็นคนที่แบบอยู่ในเลเวลที่สูงๆใช่ยงสูงอะถึงจะสัก
ยศสูงสูง
คล้ายๆแบบเป็นพวกอ่า
ปากได้ ใช่
ชีฟแบบหัวหน้าเผ่าใช่ไหมที่แบบ
Chief ใช่ ใช่หัวหน้าเผ่าใช่ถึงจะสักปากได้
เหมือนมัวหน้า
โมอาน่า
อืมมัวหน้า
โมอาน่า How far I'll go
ใช่ I wish I could be the best เอ้ยอะไรนะ
เราลองต่อสิครับผม
perfect dose
อ่ะง่ายๆนึกถึง The Rock อะลายสักเขาอะที่แบบตรงหน้าอกอะอันนั้นคือลายสักที่แบบอ่าของทองงันนะฮะมันก็คล้ายๆกับเมารีแหละมันมีความหมายนะจริงๆแล้วอะ
มี
ใช่มีความหมายหมด
จริงๆถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะพวก
เหมือนกัน
นิวซีแลนด์ทองกา
ฮะ ฮะ
ฟิจิอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ใน
ฮะ
อืม
กลุ่มเดียวกัน
แล้วแก้มกับพี่อ้ำนี่เคยแบบเต้นฮักก้าไหมครับผม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยอะ
ไม่กล้าไม่กล้าที่จะลอง
อ๋อเพราะว่าตอนที่อาร์มอยู่ high school เนี่ยอาร์มนี่แบบต้องเต้นฮักก้าเลยนะคือแบบเราอะตอนแรกเราไม่อยากเต้นหรอกเพราะเราอายใช่ไหมเราเต้นไม่เป็นด้วยแต่ไปวันแรกอะคือเหมือนกับเขาต้อนรับเราใช่ไหมอันนี้เราก็แบบเอ้ยต้องเต้นกลับไปอะคือการแบบ
ลอง จริงเหรอ
คือคือการขอบคุณอะไรเงี้ยก็คืออาร์มนั้นอะตอนเยเก้าคือแบบโหหัวนมตั้งเต้าเลยแล้วเพื่อนอะอยู่ดีแม่งก็ถอดเสื้อหมดเลยเว้ยอ้าวไอ้เหี้ยเอาถ้ากูไม่ถอดอะ
เออ
เอาเว้ยอย่างนี้เลย
น้ำลายเต็มเลย
เอ้ยจริง
เออน้ำลายเต็มเลยอะ
แล้วแบบเพื่อนข้างนี่แบบแลบลิ้นอะพี่แอมโชว์นะครับแลบลิ้นไงฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้เหรอ
ลิ้นสั้นเหรอ
ดีฮะ แจกแจก
ไม่คือคนนี้คือแบบเขาก็แบบเขาทำหน้ากลัวมากคือแบบหน้าตาแบบแลบลิ้นแบบทำเสียงแบบ
ไม่
อะไรเงี้ย
แต่ไม่แต่ว่าพี่เอ็มเคยดูคลิปนะที่แบบ
น่ากลัว
ใช่
เขาทำแบบ
แต่น่ากลัวมาก
ทำแล้วเขาแบบตาปลิ้นแบบเพราะว่าเขาดูแบบมีความจริงจัง
ใช่ เออ
เพราะว่าเขาถือว่า
เขาจะแลบลิ้นกับทำตาโตๆ
ใช่
เพื่ออะไรเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เขาจริงแค่ว่าพี่อมคิดว่านะที่เขาทำเพราะแบบสื่อว่าเขาความถึงความจริงจังและความรักต่อ
จริงจัง
เออ
ต่อแบบ
ใช่
ที่เขาทำ
ใช่
ใช่
คือแบบความแบบเหมือนกับเราแบบทำอะไรสักอย่างเราต้องแบบเข้มแข็งเอาให้สุดแบบต้องแบบโชว์ถ้าเกิดพี่ไม่เห็นเขาบางคนนะเขาตีแขนเนี่ยโอ้โห
ใช่
โหแดงเลยอะแดง
ตีปากปากนี่โหรูป
ใช่
แดง
มือเต็มตัวเลยเพราะ
ใช่
ใช่
ว่าแสดงความรัก
อามเคยตีจนแบบแขนเนี้ยเขียวเลยอะเพราะแบบเราต้องแบบเต็มที่อะนะไม่นั้นอะคือแบบมันก็อายน้องๆนะก็น้องๆดูอยู่เราต้องแบบโชว์หน่อยความ power ใช่
ต่อประเทศชาติ มันมีความเกรงขาม ความ
อืม
เหมือนรับเหมือนรับน้องอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่อามอยู่สิบสามอะอามต้องเต้นนะเพื่อรับน้องอะไรเงี้ย
เกรงขาม อืม อืม
อามชอบอยู่แถวหน้าด้วยมันเท่
อยู่หน้ากล้องสาว
อยู่นะไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนชายล้วน ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะ ถ้าน้องๆพี่ๆนะฮะ หรือเพื่อนๆ ชอบคลิปอย่างนี้นะฮะ คอมเมนต์มาได้นะฮะ แล้วก็กด follow ด้วยนะครับ จะตามไหมครับ
ตาม
ตามนะฮะ
นะครับ
นะครับก็
แน่นอนกดสับตะไคร้
คอมเมนต์ด้วยนะครับผม
จับตะไคร้จับตะไคร้
จับตะไคร้ตะไคร้ โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จี้